สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปากี้ Little Fat Lady Channel ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะปากี้มีซีรีส์ใหม่นะคะ เป็นซีรีส์ที่ปากี้ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็คือซีรีส์นี้เลยค่ะ นักเวท แวมไพร์ และสิ่งพิลึกกึกกืออื่นๆค่ะ แต่ขอแจ้งให้ทราบก่อนนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP แรกที่ปากี้นะคะ ตัดมาจากอาการไลฟ์สตรีมสดในปากี้ในเพจ Little Fat Lady ถ้ายังไงท่านผู้ชมอยากชมการสตรีมสดของปากี้นะคะ ทุกๆศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สามารถนะคะ กดลิงก์ใน description ไปติดตามได้เลยนะคะ ในช่วงบางช่วงบางตอนเนี่ยจะมีคุณภาพเสียงหรือว่าบางช่วงที่ปากี้เนี่ยพูดคุยกับผู้ชมนะคะ ก็ยังไงก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วย เรื่องราวนะคะใน EP นี้จะเป็นเกี่ยวกับแม่มดขาวนะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับโรงเรียนเวทมนต์นะคะ Lady Half Moon หรือพระจันทร์ครึ่งดวงนะคะ ยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เฮ้ยตกใจหมดเลยนี่คือโฉมหน้าคุณแม่เฮเลนาของเรานะคะทำไมพริบตาอย่างนั้นล่ะไม่ได้นะคะคุณแม่
Lino.
คุณแม่ลืมตานิดนึงค่ะ นะคะ คุณแม่น่าจะไปวิ่งมานะนี่คือชุดจ็อกกิ้งของคุณแม่นะคะ คุณแม่เฮเลนานะคะ อย่างที่บอกนะคะ ดู skill กันก่อนนะคะ talent skill ของเรานะคะ จัดว่าเต็มค่ะ เพราะว่าถ้าไปเดี๋ยวไปดู stream เก่านะคะ ก็ถ้าใครสะดวกไปดูก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้จะเล่าให้ฟัง ก็คือปักกี้นะคะทำการลักไก่ให้คุณแม่เฮเลนาของเรานะคะ เป็น Ancient Bloodline นะคะ Ancient Bloodline นะคะ อยู่ตรงนี้ มันเป็น trait พิเศษที่มากับภาคนี้นะคะ ก็คืออันเนี้ยค่ะ อันไหนอะ ปักกี้เนาะหายไปหลายวันนี้อองนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ Ancient Bloodline นะคะ หรือเขาเรียกว่าอะไรอะสายเลือดโบราณใช่ไหม ซึ่งจริงๆอะในภาค Realm of Magic นะคะ มันจะมี3 Bloodline นะคะ อีก2อันเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ว่า Ancient Bloodline จะที่จริงแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการที่พ่อแม่เป็นแม่มดแล้วมีลูกใช่ไหมคะ ลูกคนนี้ก็ไปแต่งกับพ่อมดหรือแม่มดหรือนักเวทอีกนะคะ แล้วลูกก็ออกมามี trait ตัวนี้นะคะ ต้อง3ขั้นเลยนะคะ แต่เมื่อกี้เราลักไก่นะคะเสก trait นี้ให้คุณแม่เฮเลนาเป็นเลือดเขาเรียกว่าอะไรอะ เลือดแบบนักเวทแบบเข้มข้นแบบอะไรแบบเนี้ยจะได้ดูแบบ ดูมีเรื่องมีราวนิดนึงนะคะ เราไปดูมัวร่ากันค่ะ สมาชิกคนแรกนะคะ น้องมัวร่าของเรานะคะ ว่าจะเป็นสาย practical ค่ะกำลังนั่งกดเกมอยู่เลย นี่จะหลอดทำอะไร browse web นะคะ เรามาดูที่ ไอรีนนะคะ ไอรีนก็กำลังกด อะไรอยู่ นาง browse เว็บโดยใช้จิตสัมผัสของนางนะคะ กับเครื่องพิมพ์ดีดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวทบทวนในโรงเรียนด้วยนะคะ แต่ไปดูสถานที่ต่างๆก่อน แล้วก็น้องอิจิโกะนะคะ อยู่ไหนแล้วน่ะ อิจิโกะยืนอยู่นะคะทื่อๆงงๆนะคะตรงนี้ ยิ้มน่ารักดูสินางน่ารักไหม นี่น้องสาวนะคะนี่เป็นพี่น้องกันนะคะมีมิโดรินะคะกับ อิจิโกะนะคะอิจิโกะแปลว่าอะไรนะสตรอเบอรี่ใช่ไหม ส่วนมิโดริแปลว่าเขียวนะคะ ก็เล่นนะคะกำลังเล่น หมากรุกอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องแอมนะคะ กำลังจิกตามองทีวีอยู่ตรงนี้นะคะทีวีส่วนตัวในห้องนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวบ้านกันนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าถ้าใครจำได้ก็เป็นการทบทวนความจำนะคะก็นี่ก็คือเป็นโรงเรียนเหมือนหอหญิงนะคะ ตรงนี้นะคะหน่อยๆเล็กๆค่ะไม่ใหญ่มากเพราะว่าด้วยพื้นที่ตรงนี้มีแค่30 20นะหรือ40 30นะ40 30สิใช่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะข้างหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะเมื่อกี้ก็ที่จริงเมื่อกี้โหลดบ้านหลังนี้มาจากใน แกลเลอรี่เช่นเดิมค่ะแต่เมื่อกี้เอามา เหมือนเดิมค่ะก็คือเอามาปรับเอามาเปลี่ยนก็ให้เครดิต creator ตรงนี้ด้วยนะคะมาปรับมาเปลี่ยนแล้วก็เพิ่ม ข้าวเพิ่มของเปลี่ยน statue เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนรูปปั้นนะคะให้ดูมันเข้ากับเรื่องราวแล้วมากขึ้นนะคะทำสวนตรงนี้นะคะ นิดๆหน่อยๆปลูกโอ้ยขอโทษค่ะหน้าจอดีนะปลูกผักก็มาผักนะคะ แล้วก็เข้าไปปุ๊บชั้นแรกนะคะเลี้ยวขวาก็เลยค่ะครัวค่ะท่านผู้ชม ก็ครัวค่ะต่างๆนานาแล้วนี่ไม่เก็บผักจะไม่เก็บอาหารนะคะ5 ชั่วโมงเน่าเก็บก่อนนะคะ ตรงนี้ต่างๆก็เป็นครัวเล็กๆน้อยๆกันไปนะคะ กลับมาที่ห้องโถงนะคะตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นข้างบนนะคะบันไดที่วกวนตรงนี้นะคะเลี้ยวซ้ายไปไปห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็ห้อง นี่นะคะน้องห้องแบบห้องนั่งเล่นห้องนั่งห้องลิ้นพันจังเลยนะ นะคะห้องนั่งเล่นนะคะก็เราฟังดนตรีอะไรไปกันไปนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นแท่นบูชาเบาๆค่ะเบาๆเนาะ นะคะเป็นสัญลักษณ์ อะไรแบบนี้เป็นพระแม่นะคะพระแม่พระจันทร์ครึ่งดวงนะคะเมื่อกี้ก็จิ้นไปนะคะอัฐิตรงนี้เป็นอัฐิใครไม่รู้นะคะก็เป็นการตกแต่งของเมื่อกี้ให้มันดูมีเรื่องราวนะคะตรงนี้เป็นแท่นบูชาอะไรแบบนี้นะคะเป็นพระจันทร์ครึ่งดวงนะคะตรงนี้ ปึ๊บลึกเข้าไปตรงนี้หน่อยก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกก็เป็น โต๊ะนะคะทานอาหารอ่านหนังสืออะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ปรุงยาตรงนี้ได้นิดๆหน่อยๆนะคะเมื่อกี้ก็ชอบมุมนี้จังเลยอ่ะมันดูเป็นแบบ ใช่ไหม เหมาะกับการใช้งานนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะตุ้งติ้งตุ้งติ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะโผล่มาตรงนี้นะคะห้องตรงนี้ปุ๊บเป็นห้องปรุงยาเลยค่ะ น้องไอรีนนะคะน้องไอรีนกำลังนั่นแหละค่ะ อะไรกันอยู่นะคะจริงๆนี้ก็เก็บมานะคะแต่ยังไม่ได้ให้ลูกศิษย์เลยแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยมาเลือกที่หลังนะคะสัตว์มหัศจรรย์อื่นๆเนี่ย นะคะตรงนี้ก็เป็นแท่นค่ะเมื่อกี้ก็ค่อยๆบรรจงนะคะ ตกแต่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดุงกุ้งกิ้งไปนะคะตรงนี้ก็สวยงาม นะคะ เป็นห้องปรุงยานั่นเองนะคะอุ้ยตายไว้ตกใจนะคะตรงนี้ ก็ตกแต่งกันไปปึ๊บเดินออกมานะคะข้างหน้ามีประตูห้องนี้ห้องน้ำค่ะไม่มีอะไรห้องน้ำง่ายๆนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องของไอรีนและน้องมัวร่าของเรานะคะ คนละเตียงกันเลยนะคะห้องจะเล็กๆเลยนะคะอาจจะเล็กๆขวางนิดนึงก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ก็เป็นห้องแบบว่าหอไหมความหอนักเรียนหอนักเวทไหม ก็มีความแบบแฮร์รี่เบาๆบางๆนะคะ นิดๆหน่อยๆกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ อย่างนี้นะคะตอนนี้ก็ของกระจุกกระจิกผู้หญิงนะ สารพัดของกุ๊กกิ๊กนะคะไม่ใช่นะ ห้องใครนะ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงไม่มีอะไรนะคะนี่วาร์ปมาไม่ได้ก็ตกแต่งกันไปนะคะ มาถึงห้องนี้เป็นห้องคุณแม่เฮเลนาค่ะก็จะเป็นโทนขาวนะคะเมื่อกี้ก็ทำให้มันเป็นโทนขาวเพราะเป็นแม่มดขาวอะไรแบบนี้นะคะ โต๊ะตรงนี้ก็เป็นการวางข้าวของให้มันดูเหมือนนั่นแหละค่ะเมื่อกี้ชอบแต่งรกๆนะคะต้องขออภัยด้วย คือเป็นคนชอบแต่งรกๆทำไม คือเมื่อกี้รู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่จริงๆมันคงมีข้าวมีของแบบนี้ปะแท่นี้สวยมากเลยนะคะโหลดมา ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะเป็นชั้นบนสุดนะคะนี่ก็เป็นห้องน้องแอมนะคะอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้เดี๋ยวรอนักเรียนคนใหม่นะคะหรือยังไงให้นางอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ก็อยู่ห้องนี้นะคะมุมกล้องมันจะแต่งสวยชอบค่ะขอบคุณค่ะอยากเข้าไปอยู่เองแต่มันเล็กมากเลยนะ <laughs> พอเล่นๆไปจะรู้สึกว่าเล็กจังเลยแต่ก็นั่นแหละค่ะเพื่อความแออัดยัดเยียดนี้นะคะมุมกล้องมันจะกระโดดหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นชั้นบนสุดมันจะเป็นบั๊กของซิมอะที่มันจะแบบ มันจะ กระเด้งกระดึงกระดึงอะนะคะขออภัยด้วยถ้าเวียนหัวนะคะ นี่ก็เป็นน้องห้องแอปของแบบของน้องแอมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกี้ก็แต่งนะคะเอารูปต่างๆนานามาแต่งอะไรตรงนี้นะให้มันดูแบบ สวยนะชมตัวเองนะ คือเข้าไปแต่งเองก็ happy เองค่ะแล้วก็นี่ห้องน้ำนะคะสำหรับการใช้งาน อันนี้มิโดริเขากำลังนั่ง เล่น หมากรุกอยู่นะคะ และห้องสุดปลายตรงนี้ก็มีห้องน้ำอีกแล้วมันต้องมีเยอะนิดนึงค่ะอยู่กันเยอะมากแล้วก็นี่คือห้องของพี่นอนนะคะมิโดริกับอิจิโกะ นะคะ แวบนี่แหละค่ะ คุณแม่อยากฝึกไหมคะคือเราสามารถฝึกเองได้นะคะ magic ถ้าขั้นสูงๆแล้วเนี่ย คุณแม่เฮเลนาก็ไม่ต้องไปหา sage ก็ได้แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะมันก็จะมี
Ah. Zorpum.
ตัวเวทมนต์บางตัวนะคะที่ จะต้องไปเรียนกับผู้รู้นะคะ sage คืออาจารย์ของเรานั่นเอง
Ventus Zorpum.
เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่นี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตเอาผนังลงนะคะอาจจะไม่สวยงามแต่ว่าเหมาะกับการใช้งานนะคะ หนูลูกหนูหลับไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทั้งหมดเลยค่ะไปที่
Ah.
Realm of Magic
Oh.
เพราะว่าเพื่อจะเอาไปช็อปไม้กระทาหรือว่าเดี๋ยวดูก่อนว่า จะเข้าไปหาสมุดหนังสือให้ทุกคนไป search หาข้อมูลนะคะสำหรับการเป็นนักเรียนนั่นเองคุณแม่เฮเลนาก็จะพาไปค่ะ แล้วเราให้ไอรีนไปชิงช่องนะคะแล้วก็ไปนอนดีกว่านะคะ เสียงตรงนี้มันเป็นเสียงจักจั่นตรงนี้นะคน มันเป็นเสียงคำของมอสนะคะ แล้วก็มีนี่ มีบุ้งบิงบุ้งบิงตรงนี้ด้วย นี่แล้วก็มีแบบหม้อต้มร้อนๆอะไรอย่างนี้ มันเป็นมอสนะคะ เสียงจิ้งหรีดดังมาก อันนี้ไปฉี่เนาะ หนูก็นอนได้แล้วลูก จะนอนไหม นี่ไงนอนแล้วนะคะ ทำกิจกรรมกันก่อนนอนกันไปนะคะ อาจจะสั่งให้ เคนอนดีกว่าแอม ห้องมันอุ่นมากเลยสีอุ่นมาก โอเค เราเรียนนะคะเป็น Floral นะคะ อ่านยากมากเลยค่ะ มนเขาจะอ่านมาแปลกๆอ่ะ อันนี้มันอ่านว่าอะไร Flora Royal ใช่ อ่านยากมาก ลิ้นเบลอเบลอใช่ แอดมินถึงขนาดมาดูว่ามันอ่านกันจริงๆหรือเปล่า มันจริง มันจริงเนี่ย มันอ่านยากนะเนี่ย ดูสิ นะคะ ตอนนี้คุณแม่เอเลน่าปักกี้จะพยายามให้เรียนเป็นอย่างๆไปนะคะ ตอนนี้เรียน practical magic ก่อน หรือว่าเป็นเวทมนต์ทั่วไปก่อนนะคะ เนื้อเรื่องของเราใน เมื่อกี้จะใช้ชื่อนี้จริงๆนะคะ
Ah!
นักเวทแวมไพร์และสิ่งพิลึกกึกกืออื่นๆ นะคะ
Ha ha ha!
คือตอนนี้เรา introduce เขาเรียกว่าแนะนำสำหรับบ้านนี้ก่อนนะคะ
Oh, Bakta! Durfim! Imbatu Yobum!
ก็จะวนๆกลับมาเล่นนะคะ แต่ว่าในนักเวทแวมไพร์และสิ่งพิลึกกึกกือก็จะมีเนื้อเรื่องนะคะ เดี๋ยวปักกี้จะ พาไปดูนะคะ สายมืดแน่นะคะ และเรื่องความรักนะคะ ระหว่างแวมไพร์และพ่อมด นะคะ ก็จะอยู่ในซีรีส์นี้ค่ะปักกี้ก็จะเล่นวนเกี่ยวกับแม่มดแวมไพร์นางเงือก คือสิ่งพิลึกกึกกือหนึ่งคือหมายถึงว่า
Rufus Gorbello!
เขาเรียกว่า life stage อะ life stage
Ah!
ในเกม Sims 4 อื่นๆนะคะ ก็จะอยู่ในซีรีส์นี้นะคะ ก็ไปกันเรื่อยๆค่ะ เอาคุณแม่ทำไมไม่วาร์ปล่ะคะ บางทีดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าคุณแม่คิดอะไรอยู่ นี่ค่ะคือชุดนอนคุณแม่ก็ ตัวนี้มันก็บินบินปับปับอยู่ตรงนี้นะคะ คุณแม่หิวข้าวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราส่งคุณแม่เฮเลน่าไปที่ประตูเพราะคุณแม่วาร์ปไวสุดนะคะ เวลาที่จะไป Realm of Magic ในเบื้องต้นนะ ถ้าใครทราบแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้หาประตูอยู่ทุกคน ต้องเลยบ้านหลังนี้ไปจำได้ นี่นะคะ ถ้าเรายังไม่มี มันจะมี Glimmer Stone เดี๋ยวเราจะไปขอ Glimmer Stone ด้วยจะเวลาวาร์ปไปเมืองจะได้ง่ายๆนะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องเข้าผ่านประตูนี้ก่อนนะคะ เราเลือกอันล่างเลยค่ะ ถ้าไปกับคนอื่นนะคะ นี่ไปกันทั้งบ้านนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ พาลูกศิษย์ไปจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอแม่เฮเลน่าวาร์ปมา เพราะเร็วเร็วสุดค่ะ เมืองนี้สวยนะเมื่อกี้ชอบนะคะ นี่แม่เฮเลน่าไวแล้วค่ะ นี่เข้าประตูมาแล้วนะคะ Sage Potion นะคะ
Spinay?
Go.
Oh. Holger Beret?
Osboo.
Oh, Yabahorn!
ก็เนี่ยค่ะ
Yep.
เราสามารถ request นะคะ Glimmer Stone นะคะ
Daba Boondle! Ho!
จากปรมาจารย์ทั้งหมดได้นะคะ
<laughs>
เราขอก็คือเวลาวาร์ปครั้งต่อไปเนี่ย เราไม่ต้องวาร์ปมาที่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องวาร์ปมาที่ประตูแล้วนะคะ ก็คือสามารถกด
Hakyoin Limla?
Fenir.
หินในตัวเองนะคะแล้วก็วาร์ปมาที่นี่ได้เลยนะคะ
Kibaya!
Nib Nub!
นี่ให้มาแล้วปึ๊บขอบคุณค่ะ
Oh, yep.
นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ
Fra.
Travel to Magic Realm ได้เลยนะคะ
Oh,
สบายนะ
Bip!
Bibawam. Zombu Monet.
Ah.
Niborf. Lefanage Lamina. Gotha.
ขออนุญาตให้น้องจับเซจด้วยนะคะ
Musao!
มายืนคุยกันตรงนี้เนาะ
Tongufu Arabao! Oh, Vinva!
เดี๋ยวเรา ขอสูตรนะคะ จากคุณซิเมียนนิดหนึ่ง ขอหน่อยจ้า
Hakyoin Limla?
On 'em up.
Kibaya!
ขอบคุณค่ะ ได้อะไรมา Magical Aura นะคะ
Drew?
Get to know ซะหน่อย
Harpene.
Yeah.
แล้วก็พูดถึงอากาศอุ่นๆซะหน่อย ชวนคุยค่ะ ชวนคุยก่อนที่จะหลอกถามนะคะ แล้วก
Exenoy Zons?
็ สอน Practical Magic ให้หน่อยจ้า
Wasusa! Doba Harfin.
เดี๋ยวเราจะสั่งให้คนน้องๆคนอื่นมา
Vadish.
search for Tom นะคะ
Doba.
เพราะว่ามัน
Bepso Zabzip?
Ah, yip.
น้องก็จะเจอสมุดนะคะ
Oh, Yibernio.
เพื่อที่จะเอาไป
Ha!
Pomeray Quas. Shemp.
โอเค เมื่อกี้เรียนอะไรมานะมัวแต่กด
Spalagorbanehi. Quinny?
ขออภัยนะคะ
Saprita.
ได้ Herbio มานะ
Grump Tibo.
ก็คือสามารถชุบพวกต้นไม้ได้ใช่ไหม ใช่แหละ ต้องอ่านรายละเอียดทีจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ต้นไม้อะไรเงี้ย คือทำนุบำรุงต้นไม้นะคะ รดน้ำอะไรเสกทีเดียวคือจบในหนึ่งเดียวเลยค่ะจำได้ นะคะ แล้วเรามาถาม Ultimate Practical Spell กันนะคะ
Tongupu, Tonkupu, Kinkaya Mal.
เมาส์ค่ะเมาส์
<laughs> Frobby Sebrum. Fenoy?
นี่เป็นเศษไซส์
The Derp Zapsip?
Google Sans.
นะคะ ให้แล้วขอบคุณค่ะ
Levitoy. Siguna Vero.
น่าจะหมดแล้วนะคะ
Vinakapa.
เดี๋ยวเรามาดูแอบดูนะคะ ตัวสมุดเวทมนต์นะคะเนี่ยเกือบเต็มแล้วทุกคนเห็นไหม อันเทมยังไม่ได้ฝึกนะคะ Practical เมื่อกี้แอบฝึกไปนะคะ ตอนนี้ก็มาถามนะคะ กูรูทั้งหลายมาถามคุณเสจนะคะ ก็เหลืออันเดียวแล้วก็คือ Homodial นะคะ รู้สึกว่า Homodial เนี่ย จะเสกแล้วสามารถกลับบ้านได้เลยมั้งนะคะอยู่ตรงไหนก็ได้เสกกลับบ้านได้เลยนะคะ ส่วนมนต์อื่นๆเดี๋ยวเมื่อกี้ไปเรียนที่หลังได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะ แต่เราได้มนต์สุดยอดมาแล้วนะคะ นี่คือมนต์สุดยอดคือ ultimate นะคะ ต้องมาขอจากเซจนะคะ ไอ Strangify เนี่ย อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ Strange Ify Strangify นะคะ มันก็จะอ่านแปลกๆหน่อยนะพิคาโออะไรนะ ดับลิคาโตนะคะ ก็นี่เป็นมนต์สุดยอดของทางอันเทมละนะคะ เราได้มาจากการตีสนิทของเซจเรามาถามเซจถึงจะได้มานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ ไปที่แคสเตอร์อัลเล่นะคะ ก็ไปดูของกันค่ะ คุณมอนจินจะเดินมาคุยเหรออย่าเพิ่ง นะคะ อะไรเอ่ย อยากดูตัวเองเล่นภาคอีโคเล่นไปแล้วไงจบแล้วนะ ไปดูได้ในเลยค่ะ ใน playlist นะคะ เล่นแง้วไง <laughs> นี่ค่ะ มีตั้ง10 12ใช่ไหมแอดมิน12 12 12 ตอนนะคะ ไปดูได้เลยนะ อันเก่านะคะ ก็จบซีรีส์แล้ว เดี๋ยวต้องขยับขยายเล่นอย่างอื่นค่ะ เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวจะวน อาจจะวนครอบครัวกลับมาแน่นอนค่ะ ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ เพราะยังไงก็คิดว่าน้องเห็ดของเรานะเมื่อกี้ชอบน้องเห็ดเป็นพิเศษทุกคน <laughs> น้องเห็ดเดี๋ยวจะกลับมาซีรีส์อื่นนะคะ วันนี้มีอะไรขายกันบ้างนะคะ มี Ancient Wood Wand นะคะ Wood Wand นะคะ เป็น ไม้คทาแบบ Ancient Wood เป็นไม้เก่าแก่อย่างนี้เหรอ เห็นไหมคะ ลด 50% นะคะท่านผู้ชม นะคะ จาก 25 ซิโมลีเหลือ 12 นะคะ เพราะที่ฉันแบบว่าได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ทำการ เพิ่ม perk นะคะ ที่ทำการลดราคาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปให้ ลูกศิษย์ของเรานะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะให้ใครนะ ซื้อไปก่อน Ancient Wood Wand แล้วก็ Bone Wand Bone Wand นะคะ ก็เป็นกระดูกใช่ไหม อันนี้เป็นสัตว์อื่นๆนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อไปทำไม แอบซื้อไปก่อนได้ไหมอันนี้แพงนะเนี่ย อันนี้แพงเฮ้ยทำไมอันนี้ อ๋อ อันนี้แพงกว่า อันนี้เป็นสกูใช่ไหมเป็นแบบกระดูกเราจะให้ใครดี ไม่เอานะคะ อันนี้เป็นนกฮูกนะ น่ารักดีนะคะ ซื้อเก็บไปก่อนก็ได้ แล้วก็ Glow Frog นี่ก็น่ารัก เป็นลูกกบ ลูกออสใช่ไหม Marble เป็นหินอ่อนค่ะ ซื้อไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นสมุดเรียนต่างๆนะคะ ซื้อไปเลยค่ะ ซื้อไว้แล้วก็ไปยัดใส่ในตู้ที่โรงเรียนที่บ้านเราอะค่ะ เผื่อให้ ทุกคนเรียนได้ โอเค ก็มาช้อปปิ้งกันนะคะ คุณแม่คะเดินไปก็ได้ค่ะ คุณแม่ใช้วาร์ปตลอดเลยค่ะ
Vapin slash?
คุณชนทิการไปดูอันแบบย้อนได้นะคะ
Hebony.
อันนี้มีความจำเป็นต้องซื้อไว้นะคะ พวกซิทริน พวกแร่ต่างๆเนี่ยพี่ซื้อไว้อย่างละ10แล้วกันนะ ซื้อไว้สำหรับการปรุงยานะคะ เรามาดูไม้กวาด Garlet นะคะ Garlet Wood Blue เป็นสีขาวใช่ไหมซื้อไว้ก่อน Magic Mop นี่ตลกดีเก็บไว้ก่อน แล้วก็ Turquoise นะคะ ซื้อไว้สัก10นะคะ นะ <laughs> หันไปดู แล้วก็คุณแม่คะเดินเอาก็ได้ค่ะ
Pesanu?
อันนี้ซื้อเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง อ๋อ จะเป็น Angel Fish อ่ะซื้อไว้ก่อนนะคะ ซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ก่อน Apple ที่บ้านมีแล้วปะเหมือนปลูกไว้แล้วนะคะ ไม่ dragon fruit แพง เอาไปปลูกไว้ที่บ้าน เนี่ยนะคะ อ๋อ มีคนเคยถามใช่ไหม dragon fruit เป็นนักเวทก็ได้นะ นี่ไงมาซื้อเอาโหลูกละ1,200นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้มีคุณแม่มีส่วนลดนะคะ ก็ซื้อไว้สัก2ลูกพอเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ Exotic Goldfish นะคะ ก็ซื้อไว้นะคะสำหรับการปรุงยานะคะ อื่นๆ โอเค Heavy Metal นะคะ Obtainium นะคะ Obtainium แล้วก็ Potato ที่บ้านมีมั้ง ซื้อมา2อันเผื่อปลูกนะคะ Potion Perk อันนี้เดี๋ยวทำเองได้ โอเคนะคะช้อปปิ้งนะคะช้อปปิ้งนะคะ จินเจอร์มาประลองกันหน่อยมีแต่คนทิ้งคุณแม่
Uiba Denka.
คุณแม่อยากจะดวลสักคน2คนก่อนกลับบ้าน จินเจอร์ มาดวลกับคุณแม่เฮเลนาหน่อยได้ไหม
<laughs> Floopy. Lisa!
ปู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ซีกันมากเลย
Parsagop Rabe? <laughs> Varanoi.
มาเยบ้องมาเลยมา ชอบอะชอบจินเจอร์นะคะเมื่อกี้เดี๋ยววันไหนจะแวะไปเล่นอยู่แล้วนะคะ ว่าพยายามจะเล่น หมาแล้วนะคะ ตอนนี้
Omza.
คุณแม่เอาไม้ที่เพิ่งซื้อมามาใช้ก่อนนะคะ ใครจะชนะนะคะ ตอนนี้ เสียงมันดุเดือดมากเลยอะเสียงมัน Star Wars
Maka.
จินเจอร์เท่จัง โอ้โหโห
Bay.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แล้วหมอจินก็เดินมาดู
Heh. Lumio.
ตกใจขนาดนั้นเลย
Omza.
อุ๊ยแพ้แน่เลยอ่ะ
Volius.
เรามาดูกันว่าใครจะชนะนะคะ
Lumio. Oh.
อุ้ยเราชนะ แต่เราก็ควรจะชนะแหละถ้าแบบเวทมนต์เยอะขนาดนั้นนะ
Oh.
ได้อะไรมา นี่ได้ marble โอ้ สักครู่นะคะ นี่เราได้ของมาจากการชนะดวลนะคะ duel นะคะ เราได้คาถา magic wand มาด้วยตลกดี magic wand ที่มันเป็นเหมือนในนี่ใช่ไหมนักมายากลอะไรนะ นี่ไงนี่ไงอยู่ในนี้ นี่นะคะ นี่จะเอาไปแจกลูกศิษย์เลยเนี่ย <laughs> ดวลไปแจกลูกศิษย์อะไรแบบนี้นะคะ ทำการสร้างกลุ่มกันนะคะ นอนมาสร้างได้แหละ ลองดูนะคะ จอยครับได้นะคะ ก็นี่คือกลุ่มที่มีในเกม มี Saturday Rainbow ด้วยนะ <laughs> นะคะอ่ะ สร้างกลุ่มกันนะคะ คุณแม่1 2 3 4 5น่าจะพอดี กลุ่มสัญลักษณ์มันควรจะเป็นอะไรดีทุกคน ทำการเลือกสัญลักษณ์ก่อนนะคะปักกี้ลง mod ของคุณเซอร์บูมานะคะ อ่านว่าเซอร์บูหรือเปล่าใช่คุณเซอร์บูนะคะ ก็เพิ่มภาพนะคะ ทั้งภาพที่เป็น traditional แล้วก็ทั้งภาพที่เป็น กลุ่มอย่างนี้นะคะเวลาสร้างวันหยุดใช่ไหมมันก็จะมีภาพที่เอาไว้วางในปฏิทินนะคะ เป็นภาพเพิ่มเติมนะคะปกติภาพมันจะน้อยมากเลยนะคะเป็นสัญลักษณ์พวกนี้เมื่อกี้ก็โหลดนะคะของคุณเซอร์บูมาก็จะมีสัญลักษณ์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ในเกมอยู่แล้วนะ คะคุณเซอร์บูเขาก็แพ็คมาให้เรานะคะแล้วก็เอามาใช้กัน นะคะในการสร้าง วันหยุด holiday ของเราในปฏิทินของเราแล้วก็อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ประจำกลุ่มของเราก็ได้นะคะ จริงๆแล้วนะคะมันมีเรื่องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกิจกรรมนะคะที่ให้ทำเนี่ย เมื่อกี้คิดว่ามันจะรุนแรงมากเมื่อกี้เคยลองแล้วนะคะความขออภัยที่ต้องพูดคำนี้นะคะขออภัยนะคะความวินาศสันตโรจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า เกิดจากเดี๋ยวนะเดี๋ยวเมื่อกี้เลือก hobby ก่อน เดี๋ยวนะก็ มันจะมีเดี๋ยวนะ use เดี๋ยวเราจะอ่านเดี๋ยวนะเดี๋ยวทดเรื่องนั้นไปก่อนนะที่เมื่อกี้จะพูดมันเจอพอดีนะคะเดี๋ยวเราจะกิจกรรมแรกที่เมื่อกี้จะเลือกนะคะก็คือ use cauldron นะก็คือ ใช้หม้อปรุงยาถูกไหมเดี๋ยวเราจะเลือกกิจกรรมนี้กันนะคะเป็นหนึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนเราจะทำเวลารวมกลุ่มกันนะคะจะได้มาเรียนเกี่ยวกับการปรุงยาเนาะ แล้วก็ อันไหนไม่ work เอาออกได้นะคะ activity พวกนี้อันไหนแบบ นี่ไงค่ะ เรื่องที่ทดไว้เมื่อกี้นะคะ คือจริงๆกิจกรรมการ cast spell หรือการร่ายมนต์เนี่ยมันดูเหมาะสมถูกไหมคะ กับการที่เราเป็น spellcaster หรือนักเวทเนี่ยเราจะต้องนะคะต้องร่ายเวทถูกไหมคะ และเวลาที่เราเลือกร่ายเวทร่ายเวทอยู่ในไหนคะอยู่ในโหมดอะไรคะ Mischief and Mayhem ใช่ไหมคะใช่ค่ะเวลาเราให้ mod ให้ซิมของเรารวมกลุ่มกันใช่ไหมคะแล้วเราก็เลือกให้ซิมของเราเนี่ยร่ายมนต์ ใช่ค่ะมนต์ที่รุนแรงและดูแบบเล็กน้อยแต่ดูรุนแรงนะคะก็คือมนต์เสกไฟค่ะ บ้านไหม้ทั้งหลังเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฉะนั้นนะคะ เราจะทดกันไว้ที่เข้าใจค่ะว่าเราจะไม่เลือกกิจกรรมร่ายมนต์ให้กับนักเวทนะคะที่ไม่มีสตินะคะเราเมื่อกี้ต้องขอยกไว้ก่อนนะคะก็คือเมื่อกี้จะไม่ทำนะคะเราจะไม่ cast spell กัน มั่วเปะปะนะคะเพราะเราอาจจะไม่มีโรงเรียนให้เราอยู่ได้นะคะ ต้องขอยกยอดกันไปนะคะ จะเป็นเรื่องที่ <laughs> น่าเศร้าเหลือเกินนะคะ โอเค อันนี้เป็นสมาชิกทั้งหมดนะคะ มีหัวขาดหนึ่งคนนะคะ ไม่ต้องตกใจ Lady H Moon นะคะ ย่อมาจาก Lady Half Moon นะคะ เขียนไม่พอค่ะ Magic School สัญลักษณ์เป็นดอกไม้เอานะคะ น่ารัก เป็นโรงเรียนหญิงล้วน ดอกไม้ แรกแย้มนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ คุณแม่ก็ เฮเลนาก็ทำการฟินไปแล้วนะคะ Start Enjoy 1 อันนะคะ ปณิธาน ก็มันจะมี Buy Club Perk นะคะ เดี๋ยวก็รวมกลุ่มแล้วก็เก็บแต้มกันต่อไปค่ะ โอเคค่ะ
Alberta Mego.
โอ้โห วันนี้เป็นวิชาการเรียนนะคะ
Omza Vespered.
เป็นวิชาการเรียน การทำน้ำนะคะ
Omza.
น้ำอะไรล่ะการทำน้ำยานะคะ
Yes. Zoris. Ah.
Albertum.
Mm-hmm.
ปวดฉี่ซะงั้นน้องแอม ฉี่เสร็จปวดฉี่ปุ๊บเดินไปเลย
Hmm.
Bluefius.
เยี่ยมยอดไปเลยนะคะ
Lupius. Laffius.
Bluefius.
นี่เป็นไงล่ะ
Sibius.
Mm. Mm-hmm.
ใส่อะไรลงไปลงนะ
Mm-hmm.
โอ้โหเพิ่มไฟกันเนี่ย
Mego. Megas. Zibius. Hmm.
Leave.
นะคะ นั่นแหละค่ะก็สามารถกลับไปดูนะคะ
Tanis Bazoo Pliva.
stream เก่าๆปักกี้ได้นะคะ
Jalova Kazumi.
ใน playlist ในอะไรแบบนี้นะคะ
Zimze Polhaven.
ก็ปักกี้ก็อันไหนที่มันจบแล้วหรือว่ายัง
Sabine
continue ต่อยังมี
Saquinario Sabar.
รักอลวนอย่างเงี้ยก็มีจัด playlist ไว้แล้วนะคะ
Hamza Zipka. Dimpish.
สามารถกลับไปติดตามดูกันได้นะ นั่นแหละค่ะก็อย่าลืมกดไลค์
Wanafesh, Limka,
กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
Lumba Tribune,
แล้วก็อย่าลืม
Russia, Chumpafona Fej, Neva,
กดติดตามเป็นกำลังใจปักกี้ในหน้าเพจ Little Fat Lady นะคะ
Bledo Blofa, <laughs> Tradoy Yimbre,
ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะคะ มีทาง YouTube ค่ะ สามารถกด Subscribe แล้วก็กดไลค์
Amazero,
กดแชร์ได้เหมือนกันนะคะ
Shipani, Habanor.
ก็เป็นกำลังใจปักกี้ด้วยนะคะ
Narfa. Bazoo with.